โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละโดยเราจะใช้การเทียบ บัญญัติไตรยางศ์อันนี้แม่ยกตัวอย่างจากโจทย์ ในหนังสือเรียนนะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เกษตรกรเขาเลี้ยงโคทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพันห้าสิบ ตัว เป็นตัวผู้ สี่สิบ ตัว ของโคทั้งหมด แล้วก็ถามว่าเลี้ยงตัวเมียกี่ตัว ทีนี้ถ้าถ้าเวลา อ่าร้อยละเนี่ย เราเรารู้อยู่แล้วว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเทียบจากหนึ่งร้อยมันคือสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย เราขึ้นเราก็จะขึ้นว่าแสดงว่ามีวัวทั้งหมดอ่ะ หนึ่งร้อยตัวเป็นตัวผู้เสียสี่สิบตัว อ่ะเราก็จะขึ้นก่อน อ่าวัวโค หนึ่งร้อยตัว ตัวผู้ สี่สิบตัว แล้วก็เลี้ยง โค หนึ่งพัน ห้าสิบตัว เป็นตัวผู้ ก็คือเอาตัวที่ขึ้นก่อนเนี่ยเป็นตัว ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเศษ เท่ากับสี่สิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยเราจะเอาตัวที่ ขึ้นก่อนเสมอเป็นตัวส่วน แล้วก็คูณ ด้วยจำนวนวัวทั้งหมดก็จะได้จำนวนวัวตัวผู้ออกมา ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ อ่าก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าคูณสี่สิบได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้า โทษทีหนึ่งร้อยห้าคูณสี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่ได้ สอง เป็นสี่ร้อยยี่สิบตัว เป็นตัวผู้สี่ร้อยยี่สิบตัว อ่าจากนั้นถ้าเราจะรู้วัวตัวเมียก็คือเราจะต้องเอายอดทั้งหมด ยอดโคทั้งหมดคือ หนึ่งพัน ห้าสิบ ตัว ลบด้วยสี่ร้อยยี่สิบ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ห้าลบสองเหลือ ห้าลบสองเหลือสาม อ่าศูนย์ลบสี่ไม่ได้ไปยืมสิบมา สิบลบสี่เหลือหก อ่าก็เป็นตัวเมียทั้งหมด หกร้อยยี่สิบตัว
หกร้อยสามสิบนะมา
อ่าหกร้อยสามสิบตัวโอเค แล้วก็จะมีวิธีที่สอง วิธีที่สอง ก็ อ่า เกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยงโค หนึ่งร้อยตัว เป็น เป็นตัวเมีย เพราะว่าเขาถามว่าตัวเมียเลย เราก็คิดว่าเป็นตัวเมียกี่ตัว เพราะว่าเรารู้แล้วว่าตัวผู้มันมีอยู่สี่สิบ หนึ่งร้อยลบสี่สิบก็เหลือเป็นตัวเมียหกสิบตัว อ่า เลี้ยงโค หนึ่งพันห้าสิบตัว ก็เป็นตัวเมียหกสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยจำนวนของโคทั้งหมด ก็จะได้เท่ากับตัดศูนย์ หนึ่งร้อยห้าคูณหก หกห้าสามสิบ หก ได้สาม หกร้อยสามสิบตัว ก็ได้คำตอบเลยว่าเป็นวัวตัวเมีย เป็นโคตัวเมียเลย อันนี้คือวิธีที่สอง สำหรับ โจทย์ปัญหาร้อยละนะ ใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์